สวัสดีครับ ผมนายอนุชิตดุมแก้ว มาจากวิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร แผนกช่างไฟฟ้ากำลัง วันนี้ผมจะมาอธิบายวงจร และการติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารนะครับ วงจรนี้จะมี2วงจรหลักๆ คือวงจรแสงสว่างและวงจรกำลัง ซึ่งขั้นตอนและวิธีการทำนะครับ อันดับแรกเราจะร่างเส้นตีแบบให้ได้ตามแบบนะครับ คือเส้นแนวตั้งและร่างเส้นแนวนอน เมื่อเราร่างเส้นเสร็จนะครับ เราจะทำการติดตั้งราง ซึ่งจะทำให้ได้ 45 องศา และทำการเจาะรางเพื่อใส่ connector และสวิตช์นะครับ เมื่อเสร็จสิ้น ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการดัดท่อ PVC ซึ่งมีอยู่ 3 จุดนะครับ เป็นการดัด 45 องศานะครับ เมื่อเราดัดท่อ PVC เสร็จปุ๊บ เราจะมาทำการดัดท่อ EMT เป็นการดัดท่อข้ามบล็อกหรือสิ่งกีดขวาง หรือเรียกว่าการดัดท่อ offset นะครับ เมื่อเราดัดท่อเสร็จทั้งหมด และทำการติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมด เราจะทำการร้อยสายนะครับ ซึ่งเราจะร้อยสาย วงจรกำลังและวงจรแสงสว่างให้เสร็จสิ้นทั้งหมด และเราจะมาทำการต่อวงจรในตู้คอน sumer นะครับ และลำดับสุดท้ายเราจะทำการต่อกิ๊บของสายดินหรือหลักกาวนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นเราทำการทดลอง อันดับแรกเราจะ on main breaker ขึ้น และทดลองวงจรแสงสว่าง on เบรกเกอร์ย่อย 10 แอมป์นะครับ และวงจรแสงสว่างจะมีอยู่ 2 หลอดนะครับ คือสวิตช์2ทางควบคุม 1 หลอดนะครับ ครับ และสวิตช์ทางเดียวควบคุม 1 หลอดนะครับ และจะมี photo switch นะครับ หรือสวิตช์แสงแดด จะทำงานในเวลากลางคืนนะครับ และเวลาที่เราใช้ในการทำตัวนี้ เราใช้อยู่ที่ 7 ชั่วโมง แต่เวลาในการแข่งขันเราต้องทำเวลาให้ได้ 4 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ
โอเค